สำคัญของข้าพเจ้าทุกพระองค์
ในพระบรมราชจักรีวงศ์
ในพระบรมราชจักรีวงศ์
จะเป็นคนดีมีคุณธรรม
จะเป็นคนดีมีคุณธรรม
ประพฤติตนในสัมมาอาชีพ
ประพฤติตนในสัมมาอาชีพ
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง
กล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง
ไม่กระทำการโกงแผ่นดิน
ไม่กระทำการโกงแผ่นดิน
ไม่ทนต่อการทุจริต
ไม่ทนต่อการทุจริต
ไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่หาประโยชน์ใดๆในหน่วยงาน
ไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่หาประโยชน์ใดๆในหน่วยงาน
จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ
จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เป็นหลักสำคัญมั่นคง
เป็นหลักสำคัญมั่นคง
ดำรงตนอยู่ด้วยความมีเกียรติ
ดำรงตนอยู่ด้วยความมีเกียรติ
และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์
กล้ายืนหยัด
กล้ายืนหยัด
ในสิ่งที่ถูกต้อง
ในสิ่งที่ถูกต้อง
ปฏิบัติงานราชการอย่างถูกต้องชอบธรรม
ปฏิบัติงานราชการอย่างถูกต้องชอบธรรม
ไม่ทำการโกงแผ่นดิน
ไม่ทำการโกงแผ่นดิน
ไม่ทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบ
ไม่ทนต่อการทุจริตทุกรูปแบบ
และไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่
และไม่ใช้ตำแหน่งหน้าที่
หาประโยชน์บนความทุกข์ยากของประชาชน
หาประโยชน์บนความทุกข์ยากของประชาชน
และปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ
และปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังสามารถ
ตามค่านิยม
ตามค่านิยม
ในการบริหารงาน
ในการบริหารงาน
อันได้แก่
อันได้แก่
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์
สามัคคี
สามัคคี
มีความรับผิดชอบ
มีความรับผิดชอบ
ตรวจสอบได้โปร่งใส
ตรวจสอบได้โปร่งใส
มุ่งในผลสัมฤทธิ์ของงาน
มุ่งในผลสัมฤทธิ์ของงาน
กล้าหาญทำในสิ่งที่ถูกต้อง
กล้าหาญทำในสิ่งที่ถูกต้อง
รวมถึงการปฏิบัติตน
รวมถึงการปฏิบัติตน
ตามมาตรฐานทางจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ตามมาตรฐานทางจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอให้สัจวาจาว่า
ขอให้สัจวาจาว่า
จะประพฤติ ตนตามรอยพระยุคลบาท
ตามรอยพระยุคลบาท
และศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
และศาสตร์ของพระราชาผู้ทรงธรรม
จะดำเนินชีวิต
จะดำเนินชีวิต
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง